สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับพี่น้องครับมาบรรยากาศเศร้าๆนะครับปลาเขาเขียวๆนะตั้งท้องแล้ว น้ำกับพ่อมีอยู่ พายุเขาก็ตกวัดขึ้นวัดขึ้นแต่ว่าตกไม่แห้งดอกตกหยุดเนาะ
แม่นครับ
งานบอกสีแบ๋
แม่น ตกดิน
วันนี้มากับ
ตกอยู่บนคืนบ่มีน้ำ
สีแบ๋นะครับ
ตกดิน
สร้างแล้วครับพี่น้องครับ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ เป็นจังไงต่างเหตุการณ์ FC ประธานบอก FC ว่าเหตุการณ์มันเป็นจังไงมาจังไง โทรศัพท์ขั้นแรกก่อนข้อหนึ่งก่อนโทรศัพท์ไปใส่
โทรศัพท์ กาเสีย คิดบ่ออกบ่คิดบ่ออกว่าเอาไว้ใส่
เมา
เมา
เมากับทีมโทรศัพท์
แม่น
รถมอเตอร์ไซค์ดิ
รถมอเตอร์ไซค์ก็ทิ่มไว้เฮือนจ่าโทน
ไปย่างก็เทียม
มันตาย
มันห้าง ขี่ไปซื้อกับห้าง
แม่น
โอ้ชีวิตห่างๆครับเมืองนี้เนาะ
ขี่ไปบ่ฮอดไส
รถก็ห้างโทรศัพท์ก็เสีย
แม่น
ซ้อมมานี่เขาไปในเมืองเห็นยังอ่ะ
ฮะ
เขาไปในเมือง
เขาไปในเมือง
ไปยัง
ไปสอบถามว่าอัน เพิ่นว่าอันเฮ็ดเงิน wallet นี่เฮ็ดแนวไหน มีหยังแหน่หลักฐานเกี่ยวกับอันโตเฮาสิไปผูกความเพไปอิหยังประมาณนี้
คือพร้อมเพย์อย่างโทรศัพท์มึงก็เสียแล้วมึงมีพร้อมเพย์อยู่ไสอยู่นี่ ฮะ
ก็ไปถามเพิ่นไว้ซื่อ
แต่โทรศัพท์ก็เฮ็ดเสียมึงจะไปสมัครพร้อมเพย์พร้อมรักบ่ต้องเอาเขาดอก เขามีอยู่มึงน่าจะเป็นคนสุดท้าย พร้อมเพย์บ่ต้องไปเฮ็ดหรอกพร้อมเพย์พร้อมรักมึงบ่จักที่จักแดนโทรศัพท์เสียล่ะ บุคคลที่ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีบัญชีไม่มีอะไรนี่บุคคลสุดท้ายมึงจะไปเซ็นซื้อเอาอยู่โรงพยาบาลมึง สุดท้ายหมู่ บ่ต้องไปเฮ็ดบ่ต้องเอาไปธนาคารเฮ็ดก็ไปเฮ็ดยามบ่เมา ไปยามเมา
อ๋อถ้ารอบสุดท้าย
ตัวเขาบ่จับมันเข้าคุกอะ ยามเมาคือบ่ไป มานี่ย่างมา
แม่น
ย่างมาเนาะบัดนี้เนาะ โบกรถเขาไปว่าจะให้เงินค่าน้ำมันเขา500ตัวเขา เขาเลยขึ้นไปนำ หอธนาคารเรียบร้อยเบิดแล้วก็ย่างกลับที่บ้านนี่ คือว่าสิไปหาวุฒิกาฬสินธุ์อยู่บ้านท่าข้อสิเพื่อท่าข้อ
แม่น
ให้วุฒิก็มาส่ง
แม่น
วุฒิกาฬสินธุ์ไปอยู่อุบลแล้วครับพี่น้องครับไปเฮ็ดงานร้องเพลงอยู่อุบลแล้ว มันก็เลยไปพบบ่พ้อวุฒิก็สิย่างไปบ้านไปฮอดหน้าโรงเรียน เฮ็ดหยังบ้านนี่ ฝนตกดินไปพ้อเฮือนคน
แม่น
นึกว่ามีคนเขาไปนอน เขาไปหลบฝนเขาไปนอนก็ได้รับเพราะเมาเรา
แม่น
แต่ของบ้านของมาบ้านนี่ เป็นผู้อื่นนี่ตายคาตีน ก็ตีซะก็จะส่งตำรวจนะยังเป็นไผเนาะมานอนเฮือนมันบ่ฮู้จักกันนะ เขาก็เลยซอกกระเป๋ายังตอกเบิ่ง เอิดว่ามีเบอร์โทรของหลานเพิ่นล่ะเขียนไว้ใส่กระดาษไว้ในกระเป๋าอันดำๆเพิ่นน่ะ เขาก็เลยโทรเขาเบอร์นี้แต่หลานน่ะอยู่อำเภอโพธิ์ไทรอีกอำเภอหนึ่ง พอได้รู้เรื่องหลานก็โทรมาหาจ่าโทน จ่าโทนก็โทรมาหานี่เผอิญนี่มาจากสุรินทร์พอดี ก็เลยไปพ้อ ว่าครับแต่ละมื้อแต่ละเว้น โทรศัพท์ก็เสียแล้ว ก็จะบ่ได้ใส่อีกแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
เอาฝากเลยครับ เข้าไปเก็บโทรศัพท์ยังตอกได้นะครับเด้อ ฝากคืนแล้วเนี่ยครับ เรารับปากว่าเราจะบ่ คันเสียเครื่องนี้ สิเซาใช้โทรศัพท์แล้ว นั่งเฮ็ดซีวีบาดนี้ เขี่ยดินเด่นนี่เบิดปัญญา เหล้าเข้าปากความยากบ่มีเนาะ เอา ไปอัน เก็บโทรศัพท์ยังตอกได้เด้อ อยู่แถวๆนั้นจักไปไสแล้วล่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ม่วนถีบอยู่ ยี่ห้อ Oppo บ่
Vivo
Vivo ละ มีรูปเจ้าของในโทรศัพท์บ่
มีอยู่ครับ
เอา ฝากไว้คลิปนี้ครับ ถ้าไผเก็บได้ส่งคืนเพิ่นเนี่ย วาสนาสิบ่ได้ใช้โทรศัพท์แล้ว เป็นคนป่าล่ะ แต่มันอยู่จังซี่ละ เรื่องที่หลายบ่มัก คันบ่เมานี่ดีเบิด จักความคือคนธรรมดา แต่ว่าถ้าคันเมาละบาดนี่ โอ้ย มันจะฆ่าถิ่มพี่น้องเอ้ย สร้างแต่เรื่องแต่ราว ในสมองนี่คิด จักมันคิดอิหยัง จักมัน ไผเว้าแล้วมันเก็บใส่สมองเมาแล้วก็ไป สิไปเบิกเงิน 200,000 ธนาคารโทรมาบอก เงิน 200,000 มึงเฮ็ดงานเงิน 200,000 ไปคุยรอบบ้านว่ามีเงินฮอด 2 ล้าน มึงเฮ็ดเองมีเงิน 2 ล้าน เอา ตั้งแต่ถ่ายคลิปนี่กูได้คลิปละเหรียญ 2 เหรียญหนึ่ง ซื้อข้าวก็เบิดแล้วแต่ละมื้อแต่ละเว็น มึงคิดว่ามึงได้หลายติ ไปคุยเลาะบ้าน กูจะไปเบิกเงิน 200,000 มาซื้อมอเตอร์ไซค์คันใหม่ เอาแม่งมาแก่ซาบ่ถีบเลยเพิ่นว่า มึงเฮ็ดงานหยังมึงสิได้เงิน 200,000 เงิน 2 ล้าน เซาเว้าบัดนี้ อย่าไปเว้า อยากอายเขา แต่มีเขากินมีเงินใช้เขาบ่โทรศัพท์ก็บ่แฮงแล้วนี่ มันบ่ได้หลายปานนั้น สิถ่ายคลิปนี่ แม่นบ่พี่น้อง กินเหล้าบัดนี้ก็ปรับปรุงตัวแม่นบ่ กินก็พอดี บ่ว่าบ่ให้กิน
แม่น
กินฮู้จักสติ จักหยัง กินนำกันเบิดทุกคน ยามมื้อเช้ามันบ่ต้องไปกินอีก แม่น มันส่วงแล้วก็ยังสิไปเติมลงไปอีก เป็นจั่งใด มันไหลติ บาดนี้คันเมาบาดนี้บ่ฮู้เรื่องครับ เลี้ยงน้ำแข็งครับ ผมบอกแล้ว บ่เว้าครับ ตีไปก่อนเลยบาดนี้ คันบ่เชื่อกัน บอกดีกะเฮ็ดคือเก่า เฮ็ดแบบบอก เขาบอกอีดีก็บ่เชื่อ ตีไปเลยครับ บ่ต้องเว้าดู๋ ต่อไปนี่ คันบอกบ่ฟัง สร้างเรื่องสร้างปัญหาดี เขาบ่เอาเรื่องเอาราวนะครับเนาะ นี่มันข้อหาอาชญากรรม บ่ได้เสียเงินเสียทอง ติดคุกพร้อม เอฟซีมันก็เขามาเบิ่งอยู่ เพิ่นว่าบ้านผมนี่ละ หลานโทรมาบอกอยู่ว่าซั่น ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง คนเมาเนาะ เมาแล้วเป็นบ้า เอา ฝากไว้ด้วยนะครับ โทรศัพท์ยังตอกหาย ให้เก็บได้ก็เอามาส่งคืนเพิ่นเนี่ย ที่โตนซาด เพราะว่าสิบ่ซื้อให้อีกแล้ว ได้จักมื้อเอา ให้ทาย อาทิตย์หนึ่งฮอดอยู่บ่อยู่ดิ
น่าจะบ่ฮอด
โอ้ย ขวมเอ้ย ยามเว้ารับปากครับ บ่มีหลวม บ่เกินอาทิตย์เสีย เอา ไปเฮ็ดเสียในโทรศัพท์อยู่นี่ ก็ยังว่าจะเอาไปมาเอาเราน่ะ มาโทษบาดนี้ โอ้ย บักปุ๊แม่งเอ้ย ไปเสื่อง เพิ่นว่า จ่าโทษก็มาเสื่องกู บ่โทษเจ้าของ
ซวยดี
โทษตัวผู้อื่น ก็จังสิได้บัดเฮ็ดชีวิตบาดนี้ ครับ น้องใหม่ดอกตัวไปแล้ว ดีดน้องใหม่ไปที่มันแนวเฮ็ดเนาะ ต้องมีโทรศัพท์พอได้เคลียร์ได้เห็นบ่ อ่ะ คลิปนี้ซ้ำนี่นะพี่น้อง ยังต้องจะปรับปรุงตัวนะ คอยติดตาม เราบ่ได้ห้ามครับ แต่กินให้มีสติแค่นั้นละ ห้ามไปก่อเรื่องวุ่นวาย สิบ่ซอย คันตำรวจจับนี่ปล่อยเลย เพราะว่าแม่กับน้องมันบอกแล้ว มันติดคุกไปเลย เพราะว่าสร้างวีรกรรมมัน ตอนเมามันหลายแล้วว่าซั่น บ่รับทราบนะครับ ให้เสี่ยปุ๊เบิ่งแล้วก็พิจารณาเบิ่งว่าสมควรบ่สมควร ผมก็สิเอาเข้าคุกเลยแหละครับ คันสร้างปัญหาอีกนะครับ คันบ่ปรับปรุงตัว สิบ่ซอยเลย ฝากไว้ให้คิดนะครับ อ่ะ คลิปนี้ สวัสดี สวีดัสพี่น้อง จวด